สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ระบุว่าไม่มีผู้โดยสารหรือว่าลูกเรือคนใดได้รับบาดเจ็บจากเหตุเครื่องบินโดยสารโบอิ้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามร้อย อี อาร์ เที่ยวบินที่ เอส คิว สามหกแปด ที่กำลังเดินทางไปยังเมืองมิลานประเทศอิตาลีต้องลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินชางงีในสิงคโปร์เมื่อเวลา หกนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นนะครับโดยหลังจากเครื่องบินลำกล่าวออกเดินทางไปได้ราว สอง ชั่วโมง นักบินก็เห็นสัญญาณเตือนความผิดปกติเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องยนต์จึงตัดสินใจนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินซึ่งเครื่องบินลำนี้ได้เกิดไฟลุกไหม้บริเวณเครื่องยนต์ที่ปีกขวาทันทีที่ลงจอดทั้งนี้นะครับคาดว่าผู้โดยสาร สองร้อยยี่สิบสอง คนและลูกเรืออีก สิบเก้า คนจะสามารถออกเดินทางได้อีกครั้งภายในวันนี้ครับ
Mono twenty-nine, Motion Non-Stop Channel.
และเมื่อเช้านี้นะคะก็เกิดเหตุระทึกขวัญขึ้นที่สนามบินชางฮีที่สิงคโปร์นะคะเมื่อเครื่องบินของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เนี่ยกำลังล่อนลงจอดฉุกเฉินก็ปรากฏว่าเกิดไฟลุกท่วมที่บริเวณปีกด้านซ้ายนะคะเหตุการณ์นี้เราไปดูภาพกันค่ะอันนี้เป็นภาพเพลิงไหม้ที่บันทึกได้โดยผู้โดยสารของเที่ยวบินดังกล่าวนะคะก็คือ เอส คิว สามหกแปด สิงคโปร์มิลานเมื่อเกิดไฟลุกไหม้ที่ปีกขวาของเครื่องหลังลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินของสิงคโปร์เมื่อเวลา หกนาฬิกาห้าสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องระดมฉีดโฟมและน้ำก่อนจะควบคุมเพลิงไว้ได้ภายใน สิบ นาทีผู้โดยสาร สองร้อยยี่สิบสอง คนและลูกเรืออีก สิบเก้า คนไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วก็สามารถอพยพออกมาจากเครื่องได้อย่างปลอดภัยค่ะ เที่ยวบิน เอส คิว สามหกแปด นี้ออกจากสิงคโปร์เมื่อเวลา สองนาฬิกาห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นนะคะแต่หลังจากที่ผ่านไป สองชั่วโมงสามสิบ นาทีกัปตันก็ประกาศว่าจำเป็นจะต้องนำเครื่องกลับลงมาจอดฉุกเฉินที่สิงคโปร์เนื่องจากมีน้ำมันรั่วที่เครื่องยนต์บริเวณปีกขวาขณะที่สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ก็ออกแถลงการขอโทษแล้วก็ระบุว่าได้นำผู้โดยสารชุดเดิมออกจากออกเดินทางไปยังเมือง
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ปีกของเครื่องบินสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์นะคะแต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่นักบินได้นำเครื่องบินลำนี้ลงจอดที่สนามบินนานาชาติชางฮีเรียบร้อยแล้วจึงทำให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ นี่เป็นภาพที่ผู้โดยสารคนหนึ่งของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ค่ะเที่ยวบิน เอส คิว สามหกแปด มุ่งหน้าสู่เมืองมิลานของอิตาลีได้ถ่ายภาพเอาไว้นะคะขณะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณปีกเครื่องบินโบอิ้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามร้อย อี อาร์ ด้านขวาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ผู้โดยสารคนหนึ่งเปิดเผยว่าได้กลิ่นเหม็นเหมือนน้ำมันอย่างรุนแรงขณะที่เครื่องบินกำลังบินอยู่บนน่านฟ้าจนกัปตันประกาศว่ามีสัญญาณเตือนเกี่ยวกับน้ำมันและตัดสินใจบินกลับไปที่สนามบินชางฮีของหลังลงจอดแล้วทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงประจำสนามบินสามารถเข้าควบ
Turned off. Thank you.
ขึ้นเครื่องบินก็หวาดเสียวว่าจะตกหลุมอากาศหรือเปล่านะคะแต่เครื่องบินลำนี้หวาดเสียวตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเครื่องบินเลย
อ่า
ทำไมครับ
นะคะ นี่ต้องจับตาดูวินาทีนี้แบบห้ามกระพริบตาเด็ดขาดเลยนะคะ
อุ้ย
เฮ้ย
ฟ้าผ่าเครื่องบินคุณผู้ชม เป็นเครื่องบินลำหนึ่งของสายการบิน China Southern Airlines ของจีนนะคะ
โอ้ย
ค่ะ
จอดอยู่ที่สนามบินนานาชาติเจียหยางเฉาซ่านในมณฑลกวางตุ้งนั่นเอง ทางสายการบินบอกว่าฟ้าผ่าลงมาขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังจะเข้าไปตรวจสอบเครื่องบินพอดี แต่ว่าเคราะห์ดีที่เจ้าหน้าที่ยังไม่ทันเข้าไปนะคะขณะนั้นก็ไม่มีคนอยู่บนเครื่องบิน
ค่ะ
ก็เลยไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
โอ้ยน่ากลัวนะคะเนี่
น่า
กำลัง
ยเช้า
กลัว
จะไปขึ้น
วันนี้ฝนตกแล้วเดี๋ยวคุณอนุวัฒน์จะต้องขึ้นเครื่องบินด้วย
สยองมากนะคะ
ว่าเราพักคุ้มครองเราพัก
ใช
คุณสา
่
คุ้มครอง
บานไว้บ่อยเปล่า
อะไรนะครับ
คุณสาบานไว้บ่อยไหม
ไม่มีไม่มีเป็นคนดีครับ
อ๋อโอเคค่ะ
คนดีพักคุ้มครองครับ
นี่แหละค่ะ เขาก็บอกว่าเหตุฟ้าผ่าครั้งนี้เกิดขึ้นจากพายุฝนที่โหมกระหน่ำลงมาอย่างหนักนะคะ
อืม
ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้แหละค่ะ
ครับ
ลักษณะชิ้นส่วนที่พบนะคะคุณผู้ชมมีลักษณะสีขาวโค้งเป็นสี่เหลี่ยมมีความกว้างและความยาวของทั้งสองข้างนั้นไม่เท่ากันค่ะน้ำหนักราวหนึ่งร้อยกิโลกรัมผิวด้านนอกเป็นโลหะคล้ายอลูมิเนียมเคลือบสีขาวอย่างดีโดยมีเลข serial number สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์แปด และเลขสองโรมันกำกับอยู่หลายจุดด้วยกันพร้อมกับมีซากสายไฟยึดติดอยู่นอกจากนี้น็อตทุกตัวที่ยึดติดกับผิวด้านนอกยังมีเลขกำกับทุกตัวด้วยเบื้องต้นนั้นเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินได้เข้าไปตรวจสอบสันนิษฐานว่าอาจเป็นซากของเครื่องบินแต่ยังระบุไม่ได้ว่าเป็นเครื่องบินจากประเทศไหนแต่ไม่ใช่ชิ้นส่วนเครื่องบินของกองทัพอากาศไทยอย่างแน่นอน ผู้เชี่ยวชาญระบุด้วยนะคะว่าตัวเลข serial number ที่ปรากฏบนตัวน็อตนั้นเป็นน็อตที่ใช้สำหรับเครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด ซึ่งก็เป็นรุ่นเดียวกับเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์ เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ที่หายสาบสูญไปแต่ว่าทั้งหมดก็ยังไม่อาจฟันธงต้องรอผลตรวจพิสูจน์จากเจ้าหน้าที่การบินพลเรือนประเทศมาเลเซียร่วมด้วยค่ะขณะที่สำนักข่าวต่างประเทศต่างก็ให้ความสนใจเกาะติดกระแสข่าวนี้ด้วยพร้อมกับระบุว่าชิ้นส่วนที่พบไม่น่าจะเป็นของเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์ เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ แต่น่าจะเป็นชิ้นส่วนของจรวด เอช ทู เอ ของญี่ปุ่นเพราะว่ามีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากนะคะ ท่ามกลางข้อกังขานะคะว่าซากปริศนาที่พบนั้นคืออะไรกันแน่ วันนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่นิรภัยการบินกระทรวงคมนาคม รวมถึงเจ้าหน้าที่การบินพลเรือนประเทศมาเลเซียได้ลงพื้นที่ร่วมกัน เพื่อตรวจสอบซากชิ้นส่วนที่พบทุกชิ้นอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ ทีมข่าวเจาะประเด็นสเปเชียลวันนี้เราอยู่ในพื้นที่ด้วย ติดตามเรื่องนี้กับคุณศิรันพรมูลอุทกกันเลยค่ะ
ชาวบ้านที่พบซากเครื่องบินเล่าอย่างระทึก เช้าวันเสาร์กำลังจะออกเรือหาปลาแต่ต้องแปลกใจพบซากชิ้นส่วนอะไหล่ปริศนาขนาดมหึมา อยู่ชายทะเลจึงชวนเพื่อนบ้านออกมายกไปไว้ริมถนน แล้วตนก็ออกเรือหาปลาตามปกติ จนมีคนมาทักว่าชิ้นส่วนปริศนานี้คล้ายชิ้นส่วนอะไหล่เครื่องบิน ตนเลยแจ้งหน่วยงานให้มาตรวจสอบ ส่วนตัวไม่รู้ว่าเป็นชิ้นส่วนอะไร แต่ก็คิดว่าไม่น่าใช่ชิ้นส่วนรถยนต์ เพราะวัสดุที่ใช้และขนาดแตกต่างกัน บวกกับบริเวณนี้เป็นชายหาดไม่มีรถวิ่ง
อ๋อตื่นเช้าขึ้นมาผมเดินไปที่ชายชายชายทะเลแล้วก็เห็นมันลอยมาติดอยู่มันมันติดอยู่ที่ชายฝั่งชายชายชายหาดครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นคุณลุงคิดว่าเป็นอะไร
อยากไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ว่ามันเป็นคงเป็น ชิ้นส่วนอะไรสักอย่างประมาณนั้นเนี่ย
ใหญ่เลยไหม
ใหญ่ใหญ่อย่างเนี้ยขนาดเนี้ยมันคว่ำหน้าอยู่คว่ำคว่ำอยู่คว่ำคว่ำอยู่อย่างเนี้ยแล้วก็
ค่ะ
ทีนี้ก็ชวนพวกมาช่วยกันเอาไม้งัดขึ้นมาแล้วก็หามาวางไว้
ชาวบ้านต่างมั่นใจว่าเป็นชิ้นส่วนของเครื่องบิน เพราะมีเลข serial number ระบุในอะไหล่วันเดือนปีที่ผลิตตรงกับวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันสิบสอง และยังพบมีตัวเพรียงทะเลเกาะอยู่จำนวนมาก คาดว่าชิ้นส่วนนี้จมอยู่ในทะเลราวหนึ่งปี สอดคล้องกับช่วงเวลาที่สายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ หายสาบสูญไป จึงอยากให้เร่งเข้ามาตรวจสอบถ้าหากเป็นซากของเครื่องบินจริง ชาวบ้านก็จะขอทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตาย ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเก็บซากชิ้นส่วนกลับไป นี่ประมาณอายุเท่าไหร่นะคะ
ประมาณอายุประมาณสักปีเศษ หรือว่าประมาณปีหนึ่งอะไรนะครับ
ปีเศษ ซึ่งถ้าบอกว่าปีเศษเนี่ยมันก็คาบเกี่ยวกับเหตุการณ์ เอ็ม เอส สามเจ็ดศูนย์ ที่มันตก
ก็มันคาบเกี่ยวกัน แต่ว่าจะใช่หรือไม่อย่างไรเราเราชาวบ้านก็บอกไม่ได้นะครับถ้าทางราชการที่จะเอาไปพิสูจน์นะครับ
ค่ะ
ทางชาวบ้านก็ยินดีนะครับแต่ต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่า เป็นชิ้นส่วนของเครื่องบินลำไหน ที่มาอย่างไรนะครับถ้าเป็นชิ้นส่วนปกติก็ก็เอาไว้ที่นี่
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นชิ้นส่วนของ Boeing นะครับ
เอ็ม เอส สามเจ็ดศูนย์
เอ็ม เอส สามเจ็ดศูนย์
ค่ะ
นะครับถ้าเป็น เครื่องบินลำนั้นจริงนะครับทางชาวบ้านก็ยินดีที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกไปพิสูจน์แต่ก่อนที่จะเอาไปพิสูจน์เนี่ยถ้าเป็นลำนั้นจริงชาวบ้านพร้อมที่จะทำพิธี สวดนะครับทำบุญส่วนอุทิศส่วนกุศลไปให้ กับผู้ที่เสียชีวิตกับเครื่องบินลำนั้น
ค่ะ
นะครับนั่นคือที่ที่ชาวบ้านคุยกันไว้นะครับ
เพราะว่าชิ้นส่วนปริศนานี้มีความยาว สามจุดห้า เมตร ความกว้างด้านล่าง สองจุดสี่ เมตร ด้านบน สามจุดสอง เมตร น้ำหนักราว หนึ่งร้อย กิโลกรัม และได้มีการบันทึกข้อมูลพร้อมถ่ายภาพ และนำชิ้นส่วนบางชิ้นตัวเพลียงที่พบไปตรวจสอบ เจ้าหน้าที่จากประเทศมาเลเซีย ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนของไทย บอกแค่ว่าจะนำข้อมูลทั้งหมดกลับไปตรวจพิสูจน์ว่า serial number บนหัวน็อตที่พบตรงกับหัวน็อตที่ใช้ในการผลิตเครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับเที่ยวบิน เอ็ม เอส สามเจ็ดศูนย์ ของมาเลเซียแอร์ไลน์หรือไม่ ค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานนิรภัยทหารอากาศนะคะกำลังทำการยกซากเครื่องบินนี้เพื่อที่จะไปเก็บไว้ที่ฐานทัพอากาศดอนเมือง เพื่อที่จะทำการพิสูจน์ค่ะว่าซากชิ้นส่วนนี้เป็นของเครื่องบินหรือไม่ค่ะ ด้านสำนักงานนิรภัยกองทัพอากาศระบุจะนำซากชิ้นส่วนกลับไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านอากาศยานตรวจพิสูจน์ ซึ่งยังไม่แน่ใจว่าต้องใช้เวลานานเท่าใด เพราะเป็นการพบเพียงชิ้นส่วนเดียว ที่ผ่านมาบ้านเราก็ไม่เคยเกิดเหตุร้ายทางอากาศยานมาก่อน ส่วนจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ เอ็ม เอส สามเจ็ดศูนย์ ที่หายสาบสูญไปหรือไม่ยังไม่อาจชี้ชัด
จะต้องเอากลับไปไว้ที่กองทัพอากาศดอนเมืองก่อนนะครับเผื่อมีหน่วยงานไหนที่สนใจ จะพิสูจน์ว่ามันคืออ่าเป็นซากของเครื่องบินหรือเปล่า หรือถ้าเป็นเครื่องบินจะเป็นแบบไหนก็ยังไม่ทราบนะครับ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับสายการบินไหนก็แล้วแต่ก็มาที่จะมาตรวจสอบได้นะแนวโน้มเหรอครับถ้าดูถ้าดูจากชิ้นส่วนเนี่ยก็คล้ายๆกับชิ้นส่วนเครื่องบินนะครับ แต่ขอให้ทางเจ้าที่ได้ ได้ตรวจสอบนะครับ มันต้องมีเวลาในการพิสูจน์นะครับ แต่อย่างเงี้ยมันเป็นชิ้นส่วนที่ลอยมาจากไหนไม่ทราบอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเราจะ เออมาชิ้นเดียวโดดๆเนี่ยอันนี้จะยากหน่อยนะครับ
ท่ามกลางปริศนาซากที่พบคือชิ้นส่วนอะไรกันแน่กลายเป็นกระแสที่คาดการณ์ต่างๆนานาจากหลายฝ่าย ที่สุดต้องรอบทพิสูจน์จากทั้งสองประเทศทั้งมาเลเซียและไทย พรศักดิ์แพ้วลุ่มแฝงถ่ายภาพ ศิลันพรมูนุทก เจาะประเด็นสเปเชียล รายงาน
ผู้เชี่ยวชาญระบุนะคะว่าซากชิ้นส่วนที่พบนั้นสามารถเป็นไปได้ค่ะทั้งซากของเครื่องบินซากจรวดส่งดาวเทียมหรือแม้กระทั่งซากของเรือเดินสมุทรนะคะซึ่งทั้งหมดก็ต้องรอความชัดเจนจากผู้เชี่ยวชาญด้านการบินทั้งของประเทศไทยและมาเลเซียจะลงความเห็นสรุปร่วมกันซึ่งก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาราวหนึ่งเดือนซากปริศนาที่พบทั้งหมดนั้นจะถูกคลี่ปมค่ะ